เพียงแค่พิมพ์ว่า Progress89 หรือว่าพี่ลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Spy Fall เหมือนเดิมค่ะ ส่วนกฎกติกาเนี่ยเดี๋ยวเกส เขียนขึ้นให้ที่ด้านหน้าละกันนะคะ
เนี่ยเป็นไรเป็นไร
โอเค งั้นเดี๋ยว ตอนนี้เนี่ยมีใครบ้าง
โอเคครับผม Bankgarmo ครับ อันนี้คืออะไร
กิบปุริค่ะ ยาลาไนก้าค่ะ
ครับผม
ไคนาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปนะคะครับสวัสดีครับ
เสียงอะไร
กรนะคะแล้วก
เกบุรีร้องอะไรเกบุรี
็คุณครูค่ะ
แล้วก็เห็นเกสว้าวว้าว
เออ
<laughs> เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ทุกคนน่าจะรู้กฎกติกามาตั้งแต่ช่องท่านแบงก์กับช่องกิบปุริแล้วนะคะ โอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับผม ไปเลยครับ
โอเคครับผม
โอ้โห
อืม
ยายายา
ไส้แตก
ยาราไนกาถามค่ะ
ถามเลยครับ
อ๋อผมถามก่อนใช่ไหมโอเคได้ผมถามท่านแบงค์เลยแล้วกัน
อ่านชื่อค่ะ
ถามว่า
ชื่อด้วยท่านชื่อด้วยท่าน
อ๋อชื่อท่านแบงค์ท่านแบงค์ genius มากหรอรักไม่มีใครเกินอ่ะ
อืม ถั่วต้ม
ถามว่า
อืม
ที่เนี่ยท่านแบงค์ไปบ่อยหรือเปล่าอ่ะ
ที่นี่ผมไปบ่อยไหมเหรอ ผมไปที่นี่ครั้งล่าสุดเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว
โอ้โห
โอ้
บอก
โอ้
โอ้นานนานมาก
แค่นั้นแหละ ใช่ โอเคต่อไปขอถาม ใครอ่ะ
อย่าเพิ่งถามผมผมจอค้างอยู่แป๊บนึง
ใครน่ะ ใครน่ะ
อ้าวเวรกรรม
อ่ะถามกิบปุริอ่ะกิบปุริอ่ะ
งั้นถามกิบุริน่ารักที่สุดเลยครับ
ฮะ
อืม
ดอกท้อ
ดอกท้อ
<laughs> โอ้โห
อแหลใช่ไหม
อะไรวะ
ไอ้นี่
สถานที่ที่ท่านอยู่นั้น มีสีขาวไหม
มีค่ะมี
<laughs> โอเคครับผม
มีเลยเหรอ
โอเคค่ะถาม Progress89 ว้าว
ต้องว้าวว้าวว้าวดีนะ
เกียร์นี้ละง่ายเลยชิบหาย
เอาวาวาวให้ครบวาวให้ครบ
อะไรอะไร
โอเค
ว้าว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 
โอ้โห
โอ้ย
แหลมมาก
โอเคครับผม
เยี่ยมยอดมากโอเค
อ่า
จัดมา
สถานที่ที่เกสอยู่เนี่ยคนเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
อืม
อืมเยอะค่ะ
ก่อนค่ะ
โอเค
ขอถามดูดิมันก็ยังไม่อยู่เนี่ย
ใครหนามายัง
ใครนะมายังเออ
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
ขอถามใครนะว่า พูดสามอย่างอ้อมๆมาให้ฟังหน่อยค่ะว่ามีอะไรบ้างในตำแหน่งของคุณ
มีอ่า ตำแหน่งผมเหรอมีกระจก
อืม
ม
เย่
ี
อืม
ไม่เชิงกระจกอะเป็นกระจกหน้าต่างอะอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อโอเคโอเค
อ
เออื
ม
แล้วก็มีคนใส่ชุดขาวเดินไปเดินมา
อืม
เฮ้ย
อืม
แล้วก็
อืม
มีธง
อืม
อืม
นั่นแหละ
อืม
ในตำแหน่งของกรใช่ไหม
ใช่
นมโตไหมนมโตไหม
อืม
โอ้โห รัดติวขนาดเนี้ยคงต้องโตแล้วพี่
อืมอืม
แรปติ้วเออ
โอเคถามต่อค่ะ
ก็ถามเยอะเลยค่ะ
อืม
เยี่ย
ขอถามว่าณที่แห่งนี้นั้น
ว่ามาว่า
คุณ
อืม
เคยไปไหมเคยถามยังวะ
ไปดิ
ใครไม่เคย
อืม
เออ
ไปวะ
ไป3 เดือนครั้งด้วย
โอเค
เออ แล้วผมถามต่อแล้วกันถาม
อ่าเอ้ยถ้าเป็น
เกปุ
อ่าต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ฮะ ถามเกปุริน่ารักที่สุดเลยครับ
ค่ะ
เฮ้ดักท้า
อะไรวะไม่ต้องแถมก็ได้กูชื่อกูสั้น
อ่า โอเค
อืม
ถามว่าสถานที่นี้เนี่ย จากที่คุณมองเนี่ยคุณเห็นอะไรบ้าง
ๆอ๋อจากที่เรามองเหรอ
พอชื่อสั้นก็เรียกยาวพอเสื้อยาว
หมายถึง <laughs> เดี๋ยวเราจากที่เรามองเนี่ยจากบทบาทของเราหรือว่าจาก
คือจากมองข้างนอกมองจากข้างนอกนะข้างนอกข้างนอก
อ๋อ อ๋อจากข้างนอกมองมาก็เห็นตึกอยู่ไอ้บ้า
เออฉลาดนี่
สถานที่
อ่านี่คือนึกมาจากบทบาทเราโอ้
เออโอเค
อ่าถาม ใครน่ะบทบาทของเธอคืออะไรจ๊ะ
อืม
ก็อีกก่อน
อื้อหือ
ถามผมเหรอ
เอาเลยเออ
เออ
ถามมึงอะไรมึงใครนะเนี่ยมึงคือเป็นใครเหรอเฮ้ย
ถามว่า
ถามว่า
ถามว่าอะไรนะ
อะไรนะเกมบุรี
บทบาทบทบาท
เออบทบาทมึงอะ
อ๋อบทบาท บทบาทเหรอผมเป็นคนใช้บริการที่นี่อ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
อืมอืมอืม
แม่งแย่ละ
อืม อยาก ต่อไปใครถาม
ก่อนต่อเลย
ใครน่ะ
ขอถามคุณครูนะฮะว่า
ไม่มีใครถามท่านแบงค์เลยเหรอ
ถามพี่แบงค์ก็ได้
เออ
ถามว่าที่นี่นั้น คุณชอบเข้าไปหรือเปล่า
ถามใครท่านครูหรือเปล่าหรือครับ
ถามท่านแบงค์
แบงค์อะ
ถามว่าที่นี้ผมชอบเข้าไปหรือเปล่าเหรอ
เออ
ผมเคยบอกไปแล้วว่าผมเข้าสถานที่ครั้งสุดท้ายเมื่อตอน10 ปีที่แล้ว
เออ
นานมาก
เขาไม่ได้ถามว่าเมื่อไหร่ถามชอบไม่ชอบ
แล้วชอบไหม แล้วชอบไหม
ชอบเข้าไปไหมอะเหรอ
ชอบไปไหมท่าน
เออ
ผม คือผมไม่ได้ชอบเข้าไปแต่ตัวสถานที่นะ ถ้าเข้าไปเพราะสาวๆอาจจะไปบ้าง
อ่า
อาจจะไป
เออ
เออ
โอเคขอถาม ใครตอนนี้มันเป็นใคร
<laughs>
ยากเจรไนก้าป่ะ มา
อะไรท่านว่ามา
เยเลนิก้า
ขอลองถามท่าน ถามว่าสถานที่นี้ มีส่วนหนึ่งอ่ะที่ชัดๆเลยอ่ะเกี่ยวข้องกับพระเยซูอ่ะ ที่ท่านเห็นได้ชัดๆเลยอะมีไหม ถ้าลองนึกภาพพระเยซู
เกี่ยวข้องกับไป
ไม่
คือยาเล
ขึ้นมา
รู้จักไม่รู้จัก
นิก้ามันค่อนข้างโง่
เวรกรรมแล้วไง
มันไม่น่าจะตอบได้ข้อนี้ หรือ
ท่าน
แบบ
อาจจะ
มี
ใช่ไหมมีใช่ไหมโอเค
เออฉลาด
ขนาดคุณยังรู้เลยว่าตึกมีอะไรปะโถโง่จริงๆเกมนี้
อะไรของมึง
อ่ะเดี๋ยวผมถามต่อแล้วกันถามพี่เกต
ชื่อค่ะ
ที่ว่า Progress 89ว้าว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 
เอ้ยอ่านชื่อ
ผมก็ยังไม่รู้ว่า
ถามพี่เกต
โอ๊ยปวดหัวว่ะ
อัน
ถามพี่เก
<laughs> ตอน
นี้ไม่รู้
ตว่า
นี้คือแบบยังไม่รู้จะตัด
อ่ะ
ถามพี่เกตว่า
ท่านแบงค์ออกไปหนึ่ง
ครับ
เราตัดคุณครูไปแล้วอ่ะ
สิ่งที่พี่เกตอะ มองเห็นเนี่ย แบบสีชัดๆเลยสีอะไร
อืม
ตำแหน่งพี่เหรอหรือว่า
อืม
ไม่สีที่พี่มองเห็นเนี่ยตรงนั้นจากบทบาทพี่ก็ได้มองเห็นสีอะไร
พี่มองเห็นสีขาวค่ะ
โอเคโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ท่านครูถามที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์ท่านครูเปล่าวะ
อืม
อื
ถาม
ขอถาม
ม
อะไรไม่ค่อยมีประโยชน์เลย
คุณครูกลับได้ไหมอะ
ว่ามา
เอออะไรท่าน
ขอถามคุณครูกลับว่าที่นี่เนี่ย
อืม อืม
นามิกับลูฟี่ไหม
เก้าอี้ ลักษณะเป็นไง
อืมโอ้โห
เก้าอี้ลักษณะเป็นไง
อืม
โอ้โหชิบหายใคร
มันแล้วแต่ที่วะเนี่ย
เก้าอี้ลูกกิ้งอะไรป่ะเออเป็น
เออ
เอาแบบทั่วไปอะทั่วไปอะทั่วไปอะแบบ
เก้าอี้ลูกกิ้งไง
ทั่วไป
ที่ทั่วไปที่สถานที่นี้จะต้องเป็นอะไรเงี้ยทั่วไป
ทั่วไป
อืมควร
เก้าอี้ยาวป่ะที่ไม่ให้คนนั่ง
ฮะ
ป่ะ
ที่ไม่ให้คนนั่งคืออะไร
ที่ให้คนนั่งไงเก้าอี้ยาวอะไร
อ๋อเก้าอี้ยาวให้คนนั่ง
อ่า
เออ
อืม
แค่นั้นแหละ โอเคงั้นผมถามต่อเลยถามท่านแบงค์
ครับผม
อยากถามว่า
อืม
สถานที่แห่งเนี้ย
ครับ
ท่านมีความรู้สึกยังไงบ้าง
เฮ้ย1 นาทีแล้ว 1 นาที
อ่ามีความรู้สึกว่าเย็นดีผมนะผมขอโหวตก่อนเลยกันผมขอโหวตใครน่ะ
โอเค
โหวตคุณครู
อืม คุณครูไม่ใช่เชื่อเราเรามั่นใจ
จริงเหรอ
ท่านกิฟอ่ะ
เออ ฮะ
ท่านกิฟโหวตใคร
อะใครนะอะใครนะอะ
เราก็โวยใครหนา
ใครน่ะด้วย
แน่ใจนะ
เหมือนกัน
ใครน่ะทุกคนบอกใครน่ะหมดเลย
แล้วเอ้ยเดี๋ยวแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าใครหนาไหมแต่ว่าเรามั่นใจว่าคุณครูไม่ใช่แน่
โอเค
โอเค
ตั้งแต่คำตอบแรกแล้ว
งั้นทุกคนสี่เสียงโหวตใครน่ะหมดครับ
ค่ะ
โอเค
ไม่ใช่ครับ
เฮ้
เอาปิด
เห็นไหมเราบอกแล้ว
ย
ตำนาน
ว่าเราไม่รู้ว่าใครหนาใช่ไม่ใช่แต่เรามั่นใจว่าคุณครูไม่ใช่คุณแบงค์อะแหละหรือไม่ก็
ใครอ่ะ ไม่ใช่
คุณครู
เกต
ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
คุณครูแน่เลย
แม่ก็เกตอะแหละ
เกต
ถูกเขาเอง
ใคร โอ้
เพราะคำถามเกตยังไม่ทั่วถึงเพราะเกตก๊อปไอ้สีขาวจากเราไงคำตอบเราอะ
ย เออ
อ๋อ
เออส่วนคุณครูอะ
งั้นท่านเกสรู้ไหม
วิหารปะคะ
อะไรนะ
ไม่ใช่ด้วยอืมท่านเกสบอกวิหาร
ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
มันคือที่ไหนอะมันคือที่ไหน
โรงพยาบาล
คือโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
อ๋อ
รู้ไหมทำไมผมต้องตอบผมตอบว่าเป็นลูกค้า
เพราะก่อนเป็นคนป่วย
เพราะมึงเป็นคนป่วยใช่ไหม
ก็เป็นคนป่วยไง
อ๋อโอเคค่ะมารอบต่อไป
โอ้ยไม่รู้สงสัยคุณครูเล่า
อืมก็
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้จะสงสัยใครรอบนี้นิ่งกันเหลือเกิน
อ่ะฮือ
ตาไม่ติด
มันเริ่มเนียนกัน
เรายืนยันเราชอบชื่อนี้
เฮ้ยแต่เก็ตแบบเลิศนะ
อ่ะเฮ้อ
มา เริ่ม
อืม
โอเคค่ะ โอ้โหตำแหน่งอะไรวะเนี่ย
โอ้โห โอเคเกมบุรีเริ่มก่อน
เอาตาเราเหรอเนี่ย
จ้ะ
เออตาคุณนั่นแหละ
ตำแหน่งเราโคตรงงมากเลย
เออ
อืม
ถาม
เวรกรรมแล้วไง
ถาม ถาม Progress89
อ่ะฮือ
เงี้
เอา สถานที่แล้วกัน
อือหือ
สถานที่ของเกสนะคะ
มีน้ำค่ะ
อืม
โอเคถามมีอะไรโอเคมีน้ำโอเคต่อละต่อละ
เดี๋ยว
เอ้า
ก็ถามว่ามีอะไรไงเกสบอกมีน้ำไงก็ถูกแล้ว
โอเคครับผม
ขอถามท่านแบงค์จีเนียสมากรอรากดินไม่มีใครเกินแถมให้
แน่นอน อืม
อยากจะถามว่า
ครับผม อืม
บทบาทของคุณเนี่ย เหนื่อยไหม
อืม บทบาทผมเหนื่อยไหมแหละบทบาทผมเป็นตัวกระทำหลักของสถานที่เนี่ย ถ้าเกิดผมทำผมก็คงจะสนุกมั้ง
เกตว่าน่าจะตำแหน่งเดียวกัน โอเคถามต่อค่ะ
เออ
อืม
นั่นน่ะสิ
โอเคต่อไปก็ อีเยอะเนยก็
ต้องมีอีด้วยนะแถมให้แถมให้
อีกเยอะเลยเก
อี
นี่ทำไมท่านอีอะไร
<laughs> อี
เยอะ
ก้าเนี่ยคืออะไร
อะไรครับ
ยาโอเคอ่ะต่อต่อต่อ
ขอถามท่านว่าสถานที่ที่ท่านอยู่เนี่ยตอนท่านปฏิบัติงานนะ มันจะหนาวไหม มันจะหนาวป่ะตอนที่ท่านทำบริการอยู่นะ
คำถามที่ดี คำถามที่ดี
อืม
ค่อนข้างหนาวพอสมควร
โอเคครับผม
เอาหนาวร้อนร้อนว่ากันไป
ท่านจะหนาวหรือร้อนแน่เอาให้แน่
เออเอาให้แน่
เอาหนาวร้อนร้อนไง
มันหนาวหนาวร้อนๆนะที่เนี่ย
เออเอาหนาวร้อนร้อน
อืม
จริงเหรอ
อืม
โอเคครับผม
โอเคงั้นผมถาม ใครเนี่ย
ใคร
อืม
มึงอะแหละ
มึงอ่ะ
อ่า
<laughs> โอ้โห หลายท่านเริ่มโหด
ถามว่าที่เนี่ยมองจากข้างนอกเป็นยังไงบ้าง
มองจากข้างนอกเหรอคือเราอยู่ข้างนอกใช่ไหม
อืม
เออก็มองจากข้างนอกไง
เนี่ย
ก็รู้สึกหนาว
มองจาก โอเคโอเค
มองจากข้างนอกแล้วรู้สึกหนาว
โอเคโอเค
รู้สึกหนาวรู้สึกแบบ สดชื่นแล้วกันนะ
โอเค
เออเออโอเคโอเค
อืม
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
ขอถามว่าเอ้ยขอถามคุณแบงค์นะฮะ
ฮะ
มันมีภูเขาไหม
มีครับผมมีสองเนินใหญ่ๆเลยอ่ะ
โอ้โห
นม ใช่ไหม
มั้งผมไม่รู้ท่านถามว่ามีภูเขาไหมผมตอบไปแล้ว
ม
โอเคได้
เออ
ีภูเขาไฟฟูจิ
ได้ได้ได้
ใช่ผมขอถามใครเนี่ย้
โอ แสดงว่าเป็นเครื่องบินบินปิ้วปิ้ว
ใช่
พี่วิวได้ได้อ่ะ
มีใครหนามึงตอบคุณแบงค์อ่ะ
ขอถามใครนะครับผม นอกจากมีภูเขาแล้วเนี่ยตรงเนี้ย มันเห็นทะเลป่ะ
มีช้างครับเอ้ยทุยไม่ใช่มีทะเลครับมี
โอเคครับผม
ผมขอถามเดี๋ยวไหนกัน
ว่ามา
ที่อย่างนี้นั้น ถามไปยังว่ามีสีขาวไหม
เขาโหวตค่ะ
ขาวสีขาว
เออ
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
ไม่น่าจะรอด
ขอโหวตใครขอโหวตใครน่ะขอโหวตใครน่ะ
ไดก้าถามใครคะ ขอโหวตนะคะ
ขวดไก่นะ
เออโหวตใครน่ะค่ะไม่
ขวดไก่นะ
กลัวใครน่ะเหมือนกัน
เนียนค่ะ
ไม่เดียนเลย
โหวตใครน่ะไม่เนียนค่ะ
โอ้ โหด โหดมึงเลยก่อนมึงเลย ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหม
ใช่
ไม่ค่อย
ค่ะเอ้ย
ถ่ายมาท่าน
สถานีขั้วโลกเหนือป่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่อ่ะหนาวมานี่กู
สปา
สปาสปา
จะตันเลยเมื่อกี้
สปาท่านตายแต่ภูเขาแล้ว
ไม่ตายตั้งแต่ที่บอกหนาวแล้วข้าง
ใช่ใช่
เออมันน่าจะเออมันน่าคิดตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยว
นอก
สดชื่นอะไรหรอ
ร้อนเดี๋ยวหนาวเออเพราะมัน
เออ
ใช่ก็สปาท่าน
แล้วเกดอะเป็นช่างนวด
มีสปาให้แบบ
จ้างเสริมสวย
ทั้งเย็น
เป็น
เดี๋ยวเป็นช่าง
ทั้งร้อน
ลูกค้า
นวดเหรอ
เออ
ผมเป็น
อืม
แล้ว
ลูกค้า
แล้วของ
อ่
แล้วพี่แบงค์เหมือนพี่แบงค์
กิฟอะ
า
จะใบ้ให้ผมด้วยว่ามันมีคนนวดด้วย
อืม
กิฟอะกิฟอะ
เออ เราใหญ่สุดเราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางโรคผิวหนัง
โอ้โห ถึงว่าทำไมตกใจว่ามันเกี่ยวอะไรกับสถานที่ปะ
เออ เออ
โอ๊ยทำไมไม่ไปอยู่โรงพยาบาล
อืม
โอเคต่อต่อต่อ
อืม
ฮัลโหล
มามา
พิมพ์ชื่ออีกไอ้นี่
เฮ้
เริ่มเริ่ม
เปลี่ยนทุกรอบมาท่าน
โอเค
มา
ต่อไปผมก่อนใช่ไหม โอเค
เพื่อนตื่นนี่เอาก่อน
เย้ ขอถาม โบเกตจ๋าจุ๊บจุ๊บมุมมัวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เย้
อ่านเฉย ขอถามว่าสถานที่นี้ท่านเคยไปไหม
เคยแต่ว่า ช่วงนี้ไม่ได้ไปละ เคยไปบ่อยด้วยสมัยก่อน
โอเคครับ
อืม ขอถามกิบปุริน่ารักที่สุดโลกเลยครับ
ค่ะ
สถานที่นี้เนี่ย ผู้ชายหล่อไหม
อุ้ยมากมากแต่ก็ต้องขึ้นอยู่ด้วยนะว่า
อืม
ตำแหน่งไหน
อืมใช
ไม่ผมว่าต้องรอเลยแหละถึงจะมาได้
่
ไม่อะบางทีแบบตำแหน่งอื่นก็ไม่โอเคนะ
ไม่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  ใช่ใช่
อ๋อเออใช่
เฮ้ยมันชัดไปปะเกต
<laughs> ไม่น่ารอดหรอกผมว่าถามต่อเลยท่าน
ถามยาลาไนก้าละกัน
ครับถามมาครับ
ถามยาลาไนก้าว่า
มีสัตว์เยอะไหม
คุณมีเดี๋ยว
อืม
คุณมี คุณมีบทบาทอะไรคะ
อืม
บทบาททั้งผมเลย
อืมแล้วมาทำความสะอาดอีกวะ
เตะฝุ่นเตะฝุ่นเตะฝุ่น
อะไรดีดิ
เตะฝุ่น
เตะฝุ่นเตะฝุ่น
โอเคครับผม
เตะฝุ่นคืออะไรวะ
ตกงาน
เตะฝุ่นไปมา
เตะฝุ่นไปมา
ไม่ได้เรียกตรงงานเตะฝุ่นไปมาไปคิดเอาเอง
อยู่นอกสถานที่อะไรอย่างนี้แหละ
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
โอเค
โอเคงั้นผมถามท่านแบงค์แล้วกัน
ถาม
ถามท่านแบงค์ว่าที่แห่งนี้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนละก่อน
ยัง
เอาลืมถามก่อนดีกว่าใครนะ
อืม ใครหนาเลย
อ้าวโดนลืม
อ
<laughs> โอ้แล้วโอ้แล้วโอ้แล้ว
ื ม
ถามว่าที่แห่งนี้เนี่ย คนเยอะไหม
ถามว่าที่อย่างนี้คนเยอะไหม อืมมันก็เยอะบ้างไม่เยอะบ้าง มันแล้วแต่ช่วงอ่ะ
อืม
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออ
โอเคโหวตก่อนค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
พอถาม
ให้ก่อนถามก่อน
ท่านแบงค์จีเนียสปั๊บ หล่อรากใครจะเกิน
ใช่ครับผม
ใช่ด้วยนะ
เขาถาม
อืม
พอถามว่าที่แห่งนี้นั้น
ถามมา
ตันตะดำแต่
อะไรท่าน
แตมตะดำแต่
อืม
มีเก้าอี้ไหม
มีท่าน
เออ ที่เรามีเก้าอี้ปะวะเออ
มีหัวหน้าผมใช้
โอเค
โอเคต่อไป ขอถามคุณกิบปุริน่ารักที่สุดเลยครับ
ครับ
สถานที่แห่งนี้ ถ้า ทำรายได้ได้ เกิน100 ล้านไหม
โอ้ถ้าได้ก็ต้องเกินสิคะ
โอเคครับผม
เขารู้หมดแล้วที่ไหน
เออคุณแบงค์อะไรของคุณเนี่ย
เกยเวรเก่า เราโหวตกันไหม
ถามใครน่ะอีกรอบ
ถามว่า
สงสัยใครน่ะ
สงสัยฉันเฉย
อืม สถานที่เนี้ยมืดหรือสว่าง
มันก็มีสว่างบ้างมืดบ้าง
ตอบดี
เอ้ยไม่ได้ต้องบอกว่า รอบเอ้ยเดี๋ยวมันจะพูดชัดเจนเกินไปปะวะมันก็มีสว่างแล้วก็มีมืดเป็น pattern อ่ะ
ๆว่านะไม่สายลับแม่งรู้แล้วไอ้ spy แม่งรู้แล้วมันก็แบบ
ขอโหวตเลยได้ไหมโหวตใครน่ะ
อ่ะ
เออโวยใครน่ะ
ผมโหวตใครน่ะ
ไม่ใช่ครับ
จริงปะ
ฮะ
จริง
โหวตยาลาไนก้า
ไม่ทันแล้วท่านจะเปลี่ยนได้ยัง
ไม่ทันแล้ว
ตายเกินไปแล้วท่าน
ไงเรา ท่านครูเหรอ
ใช่
ยังไม่ได้
เยดอะไรท่าน
อ่ะคุณครูทายมา
ถามคุณครูซ้ำไง
ลงถ่ายหนัง
ถูกค่ะ
หาเอ้
เอ
ย
เออ
้ย
บ๊ายบาย
ผมน่าจะพลาดเองแหละ
ไปว่าใหม่ อีอี
เออจริงด้วย
ปิดตำนานนะแต่พี่เกตบอกหล่อแล้ว
อีกตั้งนานนะกิ๊
เวรกรรม
โอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะ
เออ
พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไปพบกันใน part ต่อไปได้ที่ช่อง Grean Gamer 89 ได้เลยค่ะ
ครับผมแล้วกรกับคุณครูนี่ใครจะตัดก่อนเนี่ย
ครับผม
เอาก็ผมก่อน
คุณครูก่อนเลย
ดูก่อนนี้ตอนที่บอกไว้
นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย